ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าป้าพามาตะลุยอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าพามา Car boot sale หรือที่คนไทยเรียกว่าเปิดท้ายขายของนั่นเอง วันนี้ป้าก็จะพามาดูเนาะว่าที่อังกฤษนั้นเขาเปิดท้ายขายของ กันยังไงเนาะ ของก็จะมีมากมายให้เราเลือกสรรเช่นเดิม วันนี้ป้าก็จะมาดูถ้วยชามรามไหของป้าอีกแล้วเช่นเคย ป้าเป็นคนที่สะสมพวกถ้วยชามอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความสุขมากกับการได้มาเดินตลาดแบบนี้ เพราะว่าเขาจะเอาของเก่าอะ มาขายกัน นี่ร้านแรกก็จะ มีของมากมาย มีต้นไม้ด้วยวันนี้ Car boot sale วันนี้นะ เขาก็จะมีทุกเดือน ต้นเดือน อาทิตย์ต้นเดือน เขาก็จะมี ของมาวางขายกัน อันนี้ก็จะมีเห็นไหม เขาก็จะมีของหลากหลายอะ่ะ เหมือนเปิดท้ายขายของทั่วไปแบบเมืองไทย แล้วก็จะมีรถมาตั้งเรียง วันนี้ก็อาจจะแฉะนิดนึงเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะ นะ เขาก็จะมีของหลากหลาย ไอ้นี่ ป้าจะเดินเข้าทางนี้เลยดีไหมเนี่ย เพราะว่า ขอโทษละกัน ขอเดินเข้าทางนี้เลยละกันเนาะ ไม่อยากอ้อมตรงนู้น แต่รู้สึกว่า รองเท้าป้ามันจะไม่เหมาะกับการเดินพื้นหญ้าที่มันเปียกน้ำอย่างนี้เลยอะ อ่ะละเราก็จะมาเริ่มต้นชมกันเนาะว่าเขามีขายอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะ ส่วนมากแล้วเขาก็จะ มีของค่อนข้างที่จะหลากหลายนะที่นี่เสื้อผ้ารองเท้า จิปาถะ เพราะว่ามันเป็นเปิดท้ายขายของเนาะเขาก็เลยจะมีของมาวางค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียว ยิ่งถ้าแดดดีนะ คือบอกเลยว่า คนขายเยอะมาก นี่ป้ามาแต่เช้าเลยนะ ป้าตื่นตั้งแต่ตีห้า ครึ่ง อาบน้ำแต่งตัว รอรถไฟ เพราะรถไฟมีแค่ชั่วโมงละคันเอง เพราะวันนี้วันอาทิตย์เนาะ มันก็จะมีแค่ชั่วโมงละคัน ป้าก็รีบแบบไอ้นี่เลยอ่ะ เพราะว่าป้าไม่ได้มา car boot sale แบบนี้น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วอ่ะ อุ๊ย ป้าชอบเสื้อตรงนี้จังเลยอ่ะ เสื้อตัวนี้สวยอะของซาร่า How much this one?
Sorry, I'm just trying to move it so it doesn't roll.
Oh, sorry.
No, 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 it's fine.
How much this one?
Ten, that one.
ten pound, yeah. Okay. อันนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ของซาร่า ก็จะมีของ นี่ก็จะมีไอ้นี่เนาะ อุ๊ย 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 ป้าเจอจานชามรามไหป้าแล้ว ไหนดูส่องซิ ว่ามีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มี ไม่มีป้าก็เดินผ่านไป ส่วนมากแล้วนะ ป้าจะมา ป้าก็จะได้ถ้วยชามค่อนข้างที่จะราคาถูกมากที่เนี่ย เพราะว่าบางคนน่ะเขาเหมือนกับว่า เขาเอาของมาปล่อยขายก็สไตล์เมืองไทยอะเนาะ เอาของมาปล่อยขาย เพื่อที่จะให้ไม่รกบ้าน ป้าเจอถ้วยอันนี้ก็น่ารักดีเนาะ แต่ว่า ยังไม่เป็นที่ถูกใจนี่แต่ที่ป้าชอบนะ ป้าชอบแบบสไตล์ silver เงี้ย ที่เป็น pot สำหรับแบบว่า ป้าสั่นไปหน่อยเนาะ เพราะว่า มือสั่นจะปิดกระเป๋าตังค์กลัวโดนล้วงกระเป๋า นี่ก็ไปเดินฝั่งนู้น ตอนนี้มันยังเช้าอยู่อะเนาะ คนก็เลยเขาเรียกอะไรอะ คนขายก็ยังจะมาลงขายค่อนข้างที่จะยังน้อยอยู่อะ แต่เดี๋ยวป้าก็จะพา ดู ที่เขาจริงๆนะ ถ้าเป็น summer นะ ที่แบบว่าอากาศดีนะ คือเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยเต็มไปด้วยรถ หรืออาจจะเพราะป้ามาเช้าไปวะ นี่เพิ่งจะเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งเองอะป้าก็ถึงแล้วอะ แต่ว่า ก็มีคนมาเช้ากว่าป้าอีกเห็นไหมดูดิ มีคนมาเช้ากว่าป้าอีก ไม่ได้ว่ามีแต่ป้าคนเดียวนะที่มาเช้าอะเพราะว่าถ้ามาเช้านะเราก็จะได้ของดีในราคาที่ถูกเนาะ มันก็เป็นธรรมดาทุกคนก็เลยจะพ่นเนี่ยรถขายของก็จะ ป้าหมุนเร็วไปนิดนึงนะ sorry ป้าลืมตัวด้วยความที่เคยชินกับการ เดินเร็วทำอะไรเร็วเนาะ ถ้าเกิดดูคลิปป้าแล้วเกิดอาการมึนหัวหรืออะไรขึ้นมาป้าต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ป้าจะค่อยๆปรับปรุงนะคะ ป้าก็เป็นมือใหม่เนาะ คือแบบมือใหม่หัดการหัดทำ YouTube หัดรีวิวเนาะ อายุจะห้าสิบแล้วเพิ่งจะมาเริ่มทำก็คือมันก็เป็นการเรียนรู้ดีเนาะ คือ ปกติอะป้าจะเป็นคนไม่ใช่แนวแบบนี้เลยนะ ไม่ใช่แนวแบบมาถ่ายเดินถ่ายวิดีโอป้าจะเป็นแนวแบบเดินซื้อของฉับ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 ซื้อเสร็จแล้วก็ไป แต่นี่คือก็อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศเนาะ แบบว่าเหมือนก็เอามาแชร์ประสบการณ์กัน ว่าเออเขามีอะไรขายบ้างเขามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเวลาป้าไปทานที่ไหนอะขนมที่ไหนอร่อย ร้านไหนพาสต้าอร่อย อาหารอร่อย breakfast อร่อยป้าก็อยากเอา มาแชร์ประสบการณ์กัน เอร้านนี้ไหมนี่คิดดูขายแม้กระทั่งที่ดูดฝุ่นน่ะ อันนี้ก็จะมีหนังสือ แต่เขาจะดีนะ เขาจะเห็นไหมจะมีเด็กๆค่อนข้างที่จะเยอะมาขายกับพ่อแม่ เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขาสอน เขาสอนลูกเขาให้รู้คุณค่าของการของเงินน่ะ ว่าแต่เงินน่ะ คือกว่าจะหามา นี่คุณป้าสองคนนี้นะ ที่ขายดอกไม้นี่คือคนไทยนะเนี่ย ป้าซื้อดอกไม้แก ค่อนข้างที่จะบ่อย เพราะว่าแกปลูกดอกไม้สวยมาก เดี๋ยวยังไงก็ ถ้าป้าเงียบไปก็ดูชมภาพไปเนาะ แต่รู้สึกวันนี้ของจะเหมือนนี้ป้าเจอเครื่อง silver แล้ว ป้าก็จะต้องขอเข้าไปส่องตามสไตล์ป้าเนาะ แล้วก็เจอสีน้ำเงิน สวยงามอลังชัง หนึ่งอัน แต่ว่ามันไม่ใช่แนวป้า เขาก็จะมีของหลากหลายเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น silver tray อย่างนี้ป้าก็ชอบนะ ไหนไปดูฝั่งนู้นซิ ปกตินะ ก็คือแถวเนี้ยจะเต็มไปด้วยรถเลย แล้วก็จะมีข้างในอีกนะ ข้างในก็จะเป็นพื้นปูน ข้างในอาจจะ อ่า later อ่ะ อีก อีก เขาเรียกอะไรนะ อีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ อาจจะมีไปถึงข้างในเนาะ ตอนนี้ก็เดินสนามหญ้าไปก่อน เปียกๆ แต่ก็คือนี่ เจ้านี้ก็คือนะ นางเอากระเป๋าหนังแท้นะ มือสองมาวางขายอย่างเงี้ยทุกเดือนเลย ตาดีได้ตาร้ายเสียนะ บางทีนะ ได้แบบว่า ของดีอะ ในราคาถูก เขาก็จะมีหลากหลายแบรนด์ แล้วแต่นี่อันนี้ก็จะเป็นรองเท้ามือสองนะ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น รองเท้าจะมีบูทมีอะไร แต่ส่วนมากป้าไม่ค่อยซื้อของพวกนี้ เพราะว่า อะไรอะป้าไม่ค่อยรู้ว่า ที่มาที่ไปเนาะเขาเหมือนกับว่าเขาไปเอามาจากร้าน charity อีกทีนึง แล้วก็เอามา ขายอะ แล้วเราก็จะมาฝั่งนี้ อุ๊ยอุ๊ยป้าเห็นร้านนั้นน่ารักมากเลย นี่ดู ตุ๊กตาเก่า น้องหมีทั้งหลายแหล่ เขาก็เอามาขายเห็นไหมความน่ารักของน้องหมีน่ารักมาก แต่ป้าชอบร้านตรงนู้น อันนี้จะแบบว่า มีนาฬิกาเก่า อันนี้ไม่ใช่คนอังกฤษนะ น่าจะเป็นพวก โรมาเนีย พวกอะไรเงี้ยสำเนียงจากที่เขาพูด นี่ป้าชอบร้านนี้ป้าจะให้ดู ป้าก็ค่อยหมุนนะเนี่ย เดินช้าโคตรเลย นี่น่ารักมากเลยอ่ะ จักสวยมาก แต่ร้านเขาไม่ค่อยมีอะไรขายนะ แต่การจัดร้านเขานี่ดู กระทั่งผ้าเช็ดมือก็ยัง มาขายกัน อุ๊ย ป้าเจอ ป้าจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นเลยไหมเนี่ย ตรงนู้นก็มี ตรงนี้ก็มี โอ้โห ป้ารู้สึกว่า จะซ้ายดีขวาดี ฝั่งตรงนู้นนะ สุดถนนนู้นก็มี แต่ป้าว่าป้าไปทางนี้ก่อนดีกว่า ป้าเห็นร้านประจำป้าและร้านรื้อ ร้านรื้อของของป้า คือของมันจะอยู่ในในกระบะ แล้วป้าก็จะต้องมารื้อค้น ว่าในกระบะนี้ มีอะไร นี่ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าพาร้านนี้ก่อน ร้านนี้นะ เจ้าของโคตรหล่อเลย คือบอกตรงๆ ร้านนี้คือ คนมานี่ ไม่รู้มาซื้อของหรือมา มาดูเจ้าของนะ เอ๊ะแต่เจ้าของยังไม่เห็นว่าวันนี้ เขาก็จะมีแบบเป็น jumper เห็นไหมเป็นแคชเมียร์ใส่หน้าหน้าหนาวเนาะ แล้วเขาก็นี่ก็จะเป็นกองกอง นี่ไงเจ้าของเห็นไหมหน้าตาดีป่ะ เมื่อกี้ไม่เห็น นี่คือแบบ มาขายมาขายนี่ขายความหล่ออย่างเดียวเลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวก scarf นะ ผ้าพันคอที่มากองกอง มหันตภัยความเยอะเลยอะเยอะมาก และแล้วป้าก็ถึงการรื้อค้น คือร้านนี้นี่บอกเลยว่าทุกอย่างอยู่ในลังค่ะ คุณต้องมารื้อค้นเอาเองว่าคุณ ก็คือโชคดีได้ เขาเรียกอะไรนะ โชคดีก็จะได้ของดีอ่ะ อุ๊ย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 ป้าเจอจาน อันนี้ ลายจืดไปหน่อยเนาะ แต่ว่าป้าก็ชอบนะ ดูตรงอื่นสิ รู้สึกวันนี้จะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ แต่ทำไมรู้สึกวันนี้จะมีน้องหมีมาขายเยอะมากเลย แล้วก็วันนี้นะ พวกผ้าพันคอกับเสื้อผ้าแอนติอุ๊ย ผู้หญิงคนนั้นหยิบจานที่ป้าอยากได้อ่ะ ป้าอยากได้ใบนั้นน่ะ วางนะ ป้าจะได้เอา นั่นแหละน้องวางเลย จะได้เสร็จพี่ น้องวางปุ๊บนะ พอน้องเดินออกมาจากตรงนั้นปุ๊บ พี่จะหยิบทันทีเลย และพี่ก็จะถามเขาทันทีว่ามันราคาเท่าไหร่ อุ๊ยอุ๊ยมีถ้วยด้วยอ่ะ แม่เจ้า เอาละเว้ย เสร็จป้าละงานนี้ มันก็จะต้องมันนี่เป็นของเก่าเลยนะ ต้องไปขัดเอา เดี๋ยวถามคนขายสิว่าเท่าไหร่ คนไหนคนขายล่ะ How much this one? Two pound? เสร็จป้าแล้วสองปอนด์แปดสิบบาท มาช่วยป้ารื้อกันเนาะว่าจะป้าจะได้ อุ๊ย ป้าได้จานเล็กด้วยอ่ะ How much this one? เดี๋ยวป้าถามเขาว่าใบเล็กราคาเท่าไหร่ ป้าได้ใบใหญ่ This one. อะไรวะ ขายใบเล็กกับใบใหญ่ราคาเท่ากันเลย เดี๋ยวนะป้าดูแก้วก่อน นี่แก้วเขานะ มีเป็นเซตเลยเห็นนะป่ะ ดู แก้วนี่เอาไปสัก สวยเนาะ แก้วก็สวยเนาะ เป็น teacup เก่านะเนี่ย อันนี้คือ คือรุ่นเก่า เพราะว่ามันจะเป็น เห็นไหมเนี่ย สแตมป์อย่างเงี้ย คือรุ่นเก่าน่าจะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หรือยังไงเนี่ย How much for the teacup? อันนี้สามปอนด์เนาะ
I know I'm safe in there. I know where I
อ่า ป้าก็ได้แล้วหนึ่งเซต อีอีเดี๋ยวซิดูซิตรงอื่นมีอะไร
Gonna leave this one.
ป้ายังไม่ได้ไปร้านไหนเลย ป้าอยู่ร้านนี้แล้ว เดี๋ยวยังไง ป้าจบคลิปก่อนเนาะ ขอเวลาป้าช้อปปิ้งก่อน ขอเวลาป้าป้าช้อปปิ้งก่อน แต่ยังไงนี่ที่แน่ๆ ป้าได้เซตนี้แล้วนะจ๊ะทุกคน สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวยังไงป้าปิดคลิปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าป้าพาไปที่ไหนอะไรยังไง และเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะ ป้าป้าจะพาไปตะลุยที่ไหนหรือไปทานที่ไหนนะคะ ยังไงป้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วยนะ ป้าอยากจะขอบคุณมากเลยสำหรับ ยี่สิบแปด คนที่กด subscribe ให้ป้านะ คนถึงจะตามน้อยนะ แต่บางคลิปนะมีคนดูป้าถึงแบบ แปดเก้าร้อยคนนี่ป้าปลื้มใจมากเลยว่าป้าลงแล้วมีคนดูเนาะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามดูชมนะ โอเคค่ะ ป้าไปแล้วค่ะ ขอเวลาช้อปปิ้งก่อนเนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้น